เมนี่ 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 แกอย่าเดินหนีฉันอย่างนี้นะเว้ย
ฉันจะไป แล้วครั้งนี้ฉันจะไม่กลับมาที่นี่อีกละ
ทำไม เพราะฉันเลือกธีรกิจเหรอ
ใช่ ฉันไม่เข้าใจว่าทำไมแกต้องติดต่อคนเลวแบบนั้นอีกอะ
เขาสองคนอาจจะซุ่มดูเธออยู่ตรงไหนก็ได้ ทำให้เขาเชื่อ ว่าเธอเลือกธีรกิจ
คุณวาดอยู่ไหนคะ เจนติดต่อไม่ได้เลยอะเจนมีเรื่องจะบอกค่ะ
ว่าไงเจน
คุณวาดอยู่ไหนคะ
มีอะไร
พี่เมนี่แอบได้ยินพี่เวนนัดพิธีค่ะ พี่เมนี่โกรธมาก เมื่อกี้ทะเลาะกันเสียงดังลั่นเลยค่ะ
เวนิกานัดธีรกิจเหรอ
ใช่ค่ะ เจนก็ได้ยินค่ะ เขานัดกันพรุ่งนี้ค่ำๆที่คอนโดพี่เวค่ะ
พรุ่งนี้ค่ำๆที่คอนโดเวนิกาเหรอ
ใช่ค่ะ เจนอะแอบคิดนะว่า เขาสองคนอาจจะกลับมาคืนดีกันแล้วก็ได้นะคะ พี่เวถึงขั้นยอมตัดขาดกับพี่เมนี่อีกรอบเลยอะ
มีอะไรคืบหน้าก็รายงานมาแล้วกัน
ได้ค่ะ
เธอว่ามันจะได้ผลไหม
มันก็ต้องมีใครสักคนมาสิพี่ ถูกไหม อย่างน้อยพี่ทีก็รับปากเราแล้ว แต่พี่ต้องระวังนะ เจนว่าพี่ธีรกิจอะ เขาไม่ได้น่ากลัวเท่าคุณวาด ถ้าเกิดว่าเขาเอาคนของเขามาด้วยอะ ผู้ชายคนนั้นอะ มันน่ากลัวมากเลยพี่
พี่เชื่อว่าบรรเทากำลังหาทางช่วยอยู่ เขาไม่ปล่อยให้พี่เสี่ยงคนเดียวหรอก คืนพรุ่งนี้ เราตั้งรับได้แน่นอน
ค่ำๆพรุ่งนี้